สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมเอ่ย สบายสบายสไตล์สาวมดนะคะ จะชวนทุกคนมาทำเค้กช็อกโกแลตค่ะ ไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมดก็จะใส่ไข่นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลวานิลานะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วปานกลางค่ะ เมื่อความส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ใส่นมลงไปค่ะ นมนี่อุณหภูมิห้องนะคะ ใส่นมลงไปตีให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมันค่ะ น้ำมันพืชนะคะ จากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกเที่ยวนึง แล้วก็ตามด้วยส่วนผสมแห้งนะคะ มดจะร่อนส่วนผสมแห้งหนึ่งทีนะคะ แป้งสาลีค่ะ ผงโกโก้นะคะ แล้วก็ตามด้วยผงฟูค่ะ ร่อนให้เข้ากันนะคะ การร่อนนี่ทำให้แบบว่า ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ จากนั้นก็ตีด้วยความเร็วต่ำนะคะ ตีส่วนผสมจนเข้ากันดี เมื่อพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ให้ปิดเครื่องนะคะ ปาดฝาโถสักทีสักเที่ยวสองเที่ยวนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันหนึ่งทีนะคะ จากนั้นก็เทลงในสปริงฟอร์มของเราเลยค่ะ มดใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะ สี่สิบถึงสี่สิบห้านาทีค่ะ ต้องเช็คเอาเองนะคะ เพราะว่าเตาอบแต่ละบ้านไม่เหมือนกันค่ะ สูตรง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ